นี้นะคะเราจะมาทำสบู่เหลวนะคะใช้อาบน้ำกันนะคะ มีมะขาม N70 เกลือน้ำผึ้งขมิ้น แล้วก็น้ำสะอาดแล้วก็หัวน้ำหอมนะคะ วันนี้เราจะมาทำกันส่วนผสมมีตามนี้นะคะ เราก็เริ่มเอา N70 เนี่ยกับเกลือนะคะ มากวนผสมให้เข้ากันนะคะ คนให้เข้ากัน แล้วก็ เนื้อมะขามที่เราไปต้มแล้วก็ขูดเอาแต่เนื้อเราใส่ลงไปนะคะ แล้วก็มากวน หลังจากนั้นเราก็มีมะขามเปียกนะคะ น้ำมะขามเปียกหน่อยนึงก็เอามาใส่แล้วก็กวนให้เข้ากันนะคะ สีก็จะเริ่มคล้ำๆหน่อยนึงนะคะ ออกเป็นสีน้ำตาล ก็กวนไปเรื่อยๆนะคะ จนเข้ากันดีนะคะ แล้วหลังจากกวนเข้ากันแล้วเนี่ย เราก็จะใส่ผงขมิ้นลงไปนะคะ แล้วก็เริ่มกวนให้เข้ากันเหมือนเดิม สีก็จะเปลี่ยนเป็นสีเหลืองแล้วนะคะ ตอนนี้ นี่แล้วเราก็จะกวนไปเรื่อยๆ หลังจากนั้นก็ใส่น้ำผึ้งนะคะ น้ำผึ้งที่เราเตรียมไว้ 2 ช้อนโต๊ะ แล้วก็มาใส่ลงไป แล้วก็กวนนะคะให้เข้ากัน กวนไปเรื่อยๆ แล้วก็ค่อยๆ พอเข้ากันดีแล้วเนี่ย เราก็ใช้น้ำสะอาด 2 ลิตรนะคะ ค่อยๆเทน้ำสะอาดแล้วก็กวนไปด้วย จนน้ำสะอาดกับส่วนผสมต่างๆเนี่ยเข้ากันดีนะคะ แล้วก็ใส่หัวน้ำหอมนะ หัวน้ำหอมที่ใส่สุดท้ายเลย พอใส่เสร็จแล้วก็กวนให้เข้ากันดีนะคะ พอเข้ากันดีแล้วเนี่ย ก็พักทิ้งไว้นะคะ ให้ฟองยุบ แล้วหลังจากนั้นเราก็ไปบรรจุขวดได้เลยนะคะ ก็เก็บไว้ใช้นะคะ ต่อไปไม่ต้องซื้อครีมอาบน้ำใช้แล้วนะคะ นี่ใช้ได้แล้วเสร็จแล้วนะคะ โอเค